แค่ 2 เดือนนะครับ คนนี้ลดไป 6 กิโลแล้วนะครับ จาก 66 เหลือ 60 แล้วนะกำลังจะลงเลข 5 แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนของหมอหนึ่งในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตอีกหนึ่งท่านนะครับ หลายคนถามว่าทำไมนักเรียนหมอหนึ่งลดง่ายจังเลยอย่างคนเนี้ยที่ลดไป 6 กิโลเนี่ยเอวลดไป 5 นิ้วนะเกือบเกือบ5 นิ้วเลย แล้วก็สะโพกลดไป 3 นิ้วนะครับ หลักๆเนี่ยเกิดจากการที่เขาทำตามพีระมิดความผอม 5 ขั้นตอน ซึ่งหมอหนึ่งบอกแล้วว่าถ้าคุณทำผิดลำดับนะครับผิดขั้นตอนมันจะผอมช้าถูกไหมนะครับลำดับแรกคุณต้องปรับสารอาหารก่อนนะหยุดการกินอาหารเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะครับกินโปรตีนให้อิ่มเนาะแล้วก็ลดปริมาณแป้งลงนะครับพอคุณเริ่มน้ำหนักลดลงคุณค่อยไปเจาะลึกว่าเออแป้งมันมีแบบไหนบ้างปริมาณที่เหมาะกับน้ำหนักตัวของเราเป็นยังไงนะครับแล้ว step ถัดมาคุณค่อยไปทำ IF IF เป็นตัวที่ช่วยให้คุณเร่งให้ผอมเร็วขึ้น แต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะทำให้คุณผอมนะครับปัจจัยหลักจริงๆคือเรื่องสารอาหาร แล้วค่อยไปดูว่าเราจะออกกำลังกายยังไงนะครับให้ใช้เวลาแค่ 10-15 นาทีต่อวันเนี่ยก็สามารถผอมได้ แค่คุณทำ3ขั้นตอนนี้ได้นะแป๊บเดียวนะครับนะคุณก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างคนเนี้ยใช้เวลาแค่ 2 เดือนแป๊บเดียวลดได้แล้วเห็นไหมนะครับคุณเองก็ทำได้เหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับคือคุณต้องลงมือทำวันนี้นะ อย่าไปคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหมเพราะสุดท้ายเวลาเราคิดเฉยๆเนี่ยสุดท้ายเราก็จะไม่ได้ลงมือทำนะครับอย่างคนเนี้ยใครที่เคยลังเลว่าเอ๊ะจะเรียนกับหมอหนึ่งดีไหมสุดท้ายแล้วอีกคนนึงเขาคิดเหมือนกันกับคุณเมื่อ 2 เดือนที่แล้วแต่เขาลงมือทำเห็นไหมเขาผอมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ทำได้เหมือนกัน แต่คุณต้องเริ่มต้นลงมือทำวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตแบบนักเรียนท่านนี้ด้วยนะครับให้พิมพ์คำว่าสนใจไว้นะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งจะให้ทีมงานส่งรายละเอียดให้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ